วันนี้มาทำไส้ปอเปี๊ยะกุ้งกันนะคะสำหรับไส้ปอเปี๊ยะกุ้งแสบใช้เป็นหัวไชโป๊จำนวน ห้า ถุงนะคะ ต่อ หนึ่ง ถุงจะหนัก สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมจ้า ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนำมาบด และส่วนผสมที่แสบจะใช้อีกต่อไปจะเป็นหอมแขกนะคะ ทุกคนแสบเลือกเป็นหอมแขกเพราะว่ามีหัวใหญ่ใช้ครึ่งหัวก็พอนะคะ หั่นซอยเล็กๆแบบนี้เลยจ้าเพื่อสะดวกในการที่เรานำไปผัดและนำมาห่อนะคะ หลังจากนั้นเตรียมน้ำตาล ขั้นตอนต่อไปแสบก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่หัวหอมที่เราหั่นเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปคือนางเอกเลยนะคะ ทุกคนแสบก็จะใส่เป็นหัวไชโป๊ที่บดและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช่นกันตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะจำนวนครึ่งกิโลนะคะ หลังจากนั้นผัดให้น้ำตาลทรายพอละลายเข้ากันกับหัวไชโป๊นะคะ ขั้นตอนต่อไปแสบก็จะใส่เป็นถั่วลิสงบดนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะ แสบใช้จำนวนประมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ ทุกคนสำหรับอัตราส่วนที่แสบบอกนะคะ ขึ้นอยู่กับหัวไชโป๊ด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้ออาจจะมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ดีที่สุดคือเราชิมรสชาติเอาที่เราชอบนะคะ หลังจากนั้นผัดจนเหนียวได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ตั้งพักไว้เลยจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ในหน้าที่การงานที่แสบทำนะคะ อื้อหือ ขอบอกว่าปั้นเหนียวติดมือมาก ชิมก็อร่อยนะคะ ทุกคน เตรียมตัวห่อ
เดี๋ยวตอนนี้มาดูวิธีการห่อกุ้งที่แสบทำขายร้านอาหารไทยในต่างแดนนะคะ วิธีการตัดแผ่นนะคะ ก็จะตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมทะแยงมุมนะคะ ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนำกุ้งที่เราเตรียมไว้วางแบบนี้เลยจ้า หลังจากนั้นใส่ไส้ที่เราผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นทำการหมุนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเทคนิคและวิธีการห่อแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะว่าวิธีการห่อปอเปี๊ยะกุ้งมีหลายรูปทรงหลายแบบหลายลักษณะนะคะ ใครถนัดแบบไหนก็จัดไปเลยจ้า อันนี้เป็นแบบที่แสบถนัดเนาะทุกคนนี่ก็จะได้ตามนี้นะจ๊ะ นี่ปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ มาเดี๋ยวแสบจะห่อให้ดูอีกสักหนึ่งตัวนะคะ นี่ วางกุ้งลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนำไส้ที่เราผัดนะคะ วางตรงกลาง หลังจากนั้นม้วนไปเลยจ้า ตอนที่ม้วนจะขืนๆมือหน่อยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ให้หัวด้านบนเรียบเท่ากันแบบนี้นะคะ สำหรับที่ติดนะคะ แสบใช้เป็นแป้งโกกิธรรมดานะคะ ทุกคน เพราะว่าแสบมีใช้ภายในร้านนะจ๊ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นไข่ก็ได้นะคะ ทุกคนนี่ จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ห่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแสบจะนำไปทอดให้ดูนะคะ ว่าเวลาทอดออกมาแล้ว รูปร่างลักษณะจะออกมาเป็นแบบไหน น่าทานขนาดไหนนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ตามนี้ เดี๋ยวมาดูว่ากุ้งที่ทอดจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ สีเรืองทองน่าทานมากๆเลย นี่ ได้ตามนี้เลยจ้า หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะทุกคนนี่รูปร่างหน้าตาปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ นี่แสบจะจิ้มกับน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะคะ
อืม
กรอบ อร่อยทุกคน เข้ากันกับไส้เลยนะคะ นี่เห็นไส้ไหมข้างในใส่ไส้ไปด้วยนะคะ จะเพิ่มรสชาติความกลมกล่อมไปอีกแบบนึงนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ แต่ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ